ในฐานะพรรคประชาชนต้องการให้คุณอนุทินกับรัฐบาลอนุทิน มีบทบาทที่เข้มข้นหนักกว่านี้เร็วกว่านี้ดุดันกว่านี้เรื่องสแกมเมอร์ดูแล้วเป็นยังไงเนี่ยที่เห็นวันนี้บินกลับไปนะไม่รู้จะมีวาระอะไร เห็นยังไงครับ
ค่ะเอ่อเราก็ยังเอ่อรอนะคะว่าในอาเซียน Summit เนี่ยจะได้มีการประกาศเรื่องนี้หรือไม่นะคะว่าเราเองเนี่ยขอเสนอตัวที่จะเป็นเจ้าภาพเป็นตัวกลางในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ
อืม
วันนี้เราเห็นแล้วว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาเห็นความสำคัญ
อืม
แล้วเขาเขารับรู้ถึงผลกระทบที่มันไปกระทบกับประชาชนในประเทศของเขา
อืม
อย่างเต็มที่นะคะในขณะที่ประเทศไทยเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นด่านหน้าเจอก่อนนะคะเขาโทรหาใครเขาโทรหาประเทศใกล้เคียงก่อนเลยนะคะคือของประเทศไทยเองแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าไปมีส่วนร่วมพัวพันนะคะในฐานะเส้นทางการเงินเส้นทางอินเทอร์เน็ตเส้นทางของน้ำไฟอะไรต่างๆด้วยนะคะอันนี้เราคิดว่าถ้าถ้าเราจะ
อืม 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 อืม
สามารถเสนอตัวเป็นตัวกลางเป็นเจ้าภาพหลักนะคะในการที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาเบาบรรเทาผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นจากปัญหา call center scammer อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้จะเป็นท่าทีที่ดีแล้วทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลับเข้าสู่สปอตไลท์ของสังคมโลกได้อย่างสง่างามนะไม่ใช่ว่าเป็นสปอตไลท์ในฐานะที่มีข้อพิพาทกับกัมพูชาแต่ว่าเป็นสปอตไลท์ในฐานะที่เป็น
อืม อืม อืม
ต้นต้นเรื่องเป็นเจ้าภาพหลักเป็นตัวกลางที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับโลกไม่ได้เฉพาะกับประเทศไทยหรือของภูมิภาคเท่านั้นเนี่ยนะคะแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ไม่ได้ข่าวเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะเอ่อแล้วก็คาดหวังว่ากลับมาประชุมคอรอมออาจจะมีการตัดสินใจอะไรครั้งสำคัญสำคัญในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
อืม อืมอืม
call center scammer ด้วยอย่าให้การ
อืม
เซ็นสัญญาเซ็นแล้วแล้วก็จบไปนะคะเราต้องกลับมาเดินหน้าแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังเข้มข้นค่ะ
อืม อืมอ่ะคือไม่ได้แต่เฉพาะจะร่วมกับกัมพูชาในการปราบปรามสแกมเมอร์ไอ้ที่เป็นหนึ่งในสี่ข้อที่ลงนามคำประกาศสู่สันติภาพแต่หมายถึงต้องการให้ประเทศไทยกลายเป็น แถวหน้าของการเรียกร้อง อ่าให้ดำเนินการเพราะเราติดอยู่ติดกับเขาน่าเสียดายที่อนุสัญญาเรื่องปราบปรามสแกมเมอร์อาชญากรออนไลน์ดันไปลงนามของ ยู เอ็น กันที่เวียดนามนะคุณหมายรู้หรือยัง
<laughs> ค่ะก็น่าเสียดายมากค่ะที่กลายเป็นไปอยู่ที่เวียดนามแทนค่ะ
เออ เออก็คือประเทศที่ติดกับกัมพูชาเหมือนกันแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งไทยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เราตามกันดู งานเยอะขนาดนี้เนี่ยถามแย่ดูนะ
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นต้องยุบสภาไหมสี่เดือนเนี่ย
ก็เอ่อจำเป็นค่ะก็คิดว่าเอ่อด้วยความที่เอาจริงๆนะคะก็คือตอนนี้เนี่ย
เอาเกิดเขาจะบอกว่าโอ้โหนี่ เรื่องการค้านี่ต้องเจรจาต่อเนื่องนะ
ค่ะถามว่าเรื่องการค้าเนี่ยเราไม่เราไม่ทราบมาก่อนไหมว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อเจรจาการค้ากับทางสหรัฐอเมริกาเราเราทราบมาก่อนหน้านี้นะคะ
เออ อืมอืม
ทางเอ่อพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินเองก็ทราบมาก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าก็ภายในสี่เดือนก็จะยุบสภาดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
ก็ยังอยู่ในวิสัยที่ฉันคิดว่าทางสหรัฐอเมริกาเองก็ยืนยันมาแล้วว่าเอ่อจะต้องจบภายในปีนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็แค่
ใช่
เดินหน้าทำทำงานอย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้ไปบรรลุเป้าหมายตาม
อืม อืม
deadline ที่ได้ตกลงกันไว้นะคะยังไม่ต้องพูดถึงรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งก็ยังต้องเดินหน้านะคุณคุณพริษฐ์เองก็โอ้โหประชุมเครียดในทุกๆสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะนำไปสู่
อืม อืม
ข้อสรุปของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นเรื่องที่ที่ดิฉันคิดว่าในเมื่อได้ประกาศไปล่วงหน้ากับสังคมแล้วนะคะทุกคนก็จะท่องสี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนนะคะคณะรัฐมนตรีทุกคนพูดเรื่องว่ามีเวลาแค่นี้มีเวลาแค่นี้กันทุกคนดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจตรงกันอยู่แล้วแล้วเดินหน้ายุบสภาได้ค่ะไม่มีปัญหา
อืม อ่าเพราะฉะนั้นไม่มีสถานการณ์อะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องยุบสภาภายในสามสิบเอ็ด มกราคมถูกไหม
ดิฉันคิดว่าไม่ตอนณณวันนี้ไม่มีเลยค่ะที่จะ
ไม่มี
ทำให้ deadline มันเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ
ยกเว้นว่ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านวาระสองสาม
ก็จะอาจจะเร็วอาจจะเร็วขึ้น
อะไรนะ
ใช่เลยใช่เลยก็อาจจะได้เร็วขึ้นนะคะ
อ่าหมายถึงถ้ารัฐธรรมนูญเกิดไปตกในวาระวาระสองไม่ใช่ประเด็นวาระสาม
แต่ว่ายังไง
วาระสามเกิดไปตกเนี่ย
ค่ะ
พรรคก้าวอ่าพรรคประชาชนจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีถูกไหม
ถูกค่ะ
คือจุดยืน
ใช่ค่ะซึ่งก็เอ่อซึ่งก็แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้กระทบกับเรื่องที่จะการจะทำประชามตินะคะเราอาจจะต้องมีการทำประชามติแล้วก็ค่อยไปแก้ไข
อืม อืม
ตัว มาตราสองห้าหกในในภายหลังต่อได้นะคะแต่ว่า
อ่าก็ยังยืนยันประชามติให้ถามข้อที่หนึ่งได้ถูกไหม
เอ่อถ้าถ้าเราดู ใช่ค่ะถ้าเราดูไทม์ไลน์จริงๆนะคะ รัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะเข้าวาระสามเนี่ยก็ประมาณ ธันวาหรือว่าต้นมกราอยู่แล้วนะคะซึ่งกำหนดการเดิมของการยุบสภาก็คือสามสิบเอ็ดมกราคมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไทม์ไลน์มันก็ใกล้ใกล้กันมากอยู่แล้วนะคะที่ที่จะนำไปสู่การยุบสภาได้ภายภายในข้อตกลงของ
อืม อืม อืม
เอ็ม โอ เอ ค่ะ
เออเมื่อวันเสาร์ก็คงจะกำหนดการที่ประชุมวิสามัญพรรคของพรรคประชาชนเอาไว้ก่อน อ่าตอนเช้าถึงอ่ากลางดึกเราถึงได้รับทราบกันว่ามีประกาศสำนักพระราชวัง เรื่องการเสด็จสวรรคตของพระพันปี แต่กิจกรรมก็เดินหน้าในการเตรียมการเลือกตั้ง อ่าวันนั้น อ่ามีการประชุมกันแล้วก็ประกาศอย่างที่ผมถามคุณศิริกัญญาเนี่ยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ามีการเดินหน้าเพราะฉะนั้นก็เดินหน้าสู่การเลือกตั้งปกติเลย
ถูกค่ะตอนนี้ก็ก็เลยต้องทำงานสองขานะคะขาที่เป็นขาเฉพาะหน้าก็ต้องทำต่อเนื่องแล้วก็ขาที่เตรียมหน้าเตรียมเดินหน้าสู่การเลือกตั้งก็ยังต้องทำต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะก็
อืม
ยุ่งมากเป็นสองเท่า
อ่าสองร้อยห้าสิบยังมั่นใจอยู่ไหม
สองร้อยห้าสิบ เป็นเป้าหมายค่ะ ที่เราเอ่อต้องจัดการแล้วก็วางแผนทุกอย่างเพื่อเพื่อไปสู่จุดนั้นค่ะ ก็ยังเป็นเป้าหมายเดิมที่ที่เราได้ยืนยันเอาไว้
ก็คือสสเขตปัจจุบันได้ประมาณเท่าไหร่นะครั้งเลือกตั้งหกหกหกสองร้อยนิดๆสสเขตนะ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้เป้าหมายไปทำเขตที่ได้ที่สองมาในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
ร้อยสิบสองค่ะ
ให้ได้มามารวมบัญชีรายชื่อเกิดได้มาหมดก็เกินสองร้อยห้าสิบนะ
ค่ะ ก็จะดีมากค่ะ
แต่ผมก็ไม่รู้แล้วแต่อันนี้คือเป้าหมายนะอ่ะเดี๋ยวตามดูกันต่อ
ใช่ค่ะ นี่คือเป้าหมาย
อ่าตามดูกันต่อขอบคุณครับคุณศิริกัญญาเช้าวันนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่านี่ไง ก็ได้มีโอกาสถามคือจริงๆเรื่องแรเอิร์ธก็ดี
ค่ะ
เรื่องกรณีของอ่าข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐ ผมความรู้น้อย
ค่ะ
จู่ๆจะไปถามรัฐมนตรีคลังก็ใช่ที่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องถามเป็นความรู้แต่เราตามดูกันต่อ